ทดสอบเครื่องปั้นบัวลอย10มิลนะครับที่จะส่งถึงกันคุณกนิกานะครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ตัว10มิลนะครับก็จะมีโอ่งนะฮะโอ่งสำหรับ ทำความร้อนนะครับตัวนี้หลังจากเสียบปลั๊กแล้วจะมีสวิตช์อยู่2ตัวนะครับสวิตช์ตัวแรกก็เป็นตัวทำงานของเครื่องตัวที่2ก็จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับตัวทำความร้อนเรายังไม่ต้องเปิดจะเปิดเฉพาะตอนใช้งานที่ทำให้ยาลูกกลอนแห้งเท่านั้นนะครับ เมื่อเราปั้นแป้งหรือปั้นยาลูกกลอนได้ที่แล้วก็มาใส่ช่องแรกนะครับ มันก็จะรีดออกมาให้มันเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ หลังจากรีดแล้วแล้วก็มาใส่ช่องที่2นะครับมันจะออกมาเป็นเส้นกลมๆนะครับ เป็นเส้นกลมๆอะไรที่มันไม่กลมเราก็ออกไปนะครับ อย่างกรณีนี้กลมแล้วนะครับเราก็มาใส่ช่องให้มันลงไปเลยปุ๊บมันก็จะไวมากนะครับแป๊บเดียวมันก็จะออกมาเป็นก้อนเลยครับ นะครับแป๊บเดียวเองนะครับ เนี่ยครับพอมันเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยขึ้นมาดูมันก็จะเท่ากันทุกลูกนะครับยกเว้นหัวกับท้ายนะครับเพราะหัวกับท้ายมันก็จะตัดอยู่ อันนี้เป็นเวอร์เนียนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับ แล้วก็จะมาดูนะฮะ10มิลเป็น1เซนนะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่1เซนนะครับหรือ10มิลนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาเสียบดูนะครับ ทุกลูกจะเท่ากันทั้งหมดนะครับยกเว้นหัวกับท้าย นะครับเท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายครับติดขัดตรงไหนโทรมานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ